toh ni pi nang ai mau kena nguk ah no

なるほど。 มูเดงกัดพี่น้องเลยเป็ดเพิ่งเลยพี่น้องเลยนดตกแต่เห็ดเพิ่งอกปอดเออห่อนได้บ่แรงสิไปได้ไปก้านปลาอยู่เถอย่านตนมาไฟเบิดนี่พี่น้องเ็ดเพิ่งานโอ้ย ันออกอาพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบาดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนแรง2:00 3:00นเด้อพี่น้องเอ้ย3:00นนี่แหละหาเลาะบ่งเฮ็ดก่อนเฮาซั่นพอได้เมื่อแกงกินตแรงเพี่น้องเอ้ยเนาะเอินพาากเลาะเบิ่งกันเป็นจังได๋สิมานอยู่บ่ว่าซั่นก็ได้สงดอกพี่น้องเอ้ยรุ่นไปนํากันเด้อพี่น้องเด้อ กย่บใชได้อินบ่พอให้ดมหูก็ออกได้ทีนอ้าวจังหวะมาคนกล่าวมาเป็นกระต่ายมั้่นี้ยบอกคำสิเอ๊บเฮ้ยเจอแล้วพี่นุองเอา จะพามาเด้อจะพามาเด้อพีอออออนอ่น้องตั้งกล้องไว้ก่อน ใครันดีกเ่าฮะบ้านแล้วเป็นไดเป็นได Cô cơ Đấy, đấy, Nó thang đây ừ. Hả? Ừ. Ừ. เราตาคนขนะึ้นาพีนะ่นองมีคนหาคนและทําแบบโอ้ยหิบทำนคนแล้วนะ ปูเฮ็ดอันเฮ็ดละงูออกแล้วพี่น้อនเฮ็ดละงูออกแล้วละเบิ่งนํากันเด้อพี่ màn vô màn vô đây vô à, hả? Đài vô. Đài có đây gì đây dưới hàng của đài chứ. À. <laughs> à, bộ đại chứ. ờ thôi. hết buộc cái đây vơ hết buộc, hết buộc mũi vơ. Nhắm mộ, nhăm mộ chắc nó เอา tidak อ้าวพี่ kita เลยมีเจอ เดี๋ยวพอเหตุอีกเดีด๋ยวสิถ่ายให้กับพี่น้องในเบิร์นึงกัน,น,นเนยนนอะพี่น้องขึ้นชนจะตกอยู่มันนี้ก่นแต่คือเบิร์ทุกสี่มีเลยพี่น้องนเะ tưởng là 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 Wow là tưởng ดันกันสองคนโอเคโอเคโอเคเฮ้ยไปพุ l หบ่อึอ่ะนะฮดผึ่งนพี่น้องฮึดผึ่งแกงชดน้าป๊ักพอดีแกงจื้อนีเฮ้ย อยู sea, sea, one, you know. ่ตลงปาน้ำดงอยู่ตลงปาน้ำดอนได้พี่น้อยนี่ทำมาหนีนะฟังได้ขค่ได้ยินแต่เสียงอยูเฮ้ยเห็นบ่มันแค่บ่คำอยู่

คเยล่้ผมผมมีโ้ิไดมครมาสายเกิดไปแล้วเนาะเอาเอล่ไปลไปเุณโลไปเรอยโล่ไปล่ไปเสียงไทยกับนันนงอยี่เลยเฮ้ยก็เสียงคนใคเจะรอใครรขมึงนใครคอยมาังนี่บ่

มันก็ได้แกงแล้วก็มีออกแถวบนได้ไพ่เพิ่มใหม่ไ้ไพ่ใหม่ไปองนี่ออกกนได้ที่น้อยใหม่เสือราเิ็ดบอะแนมไปพ่อเพ็ดตั้งตั้งกดโปดคืนจนอยู่มวนครับที่เราเลยเนาะเพ็ดยังนี่นี่นี่อิบมาอิบมาอิบมานี่นี่ กินได้บ่นี่ม่ว่งด้วยหนเลื้องให้เลื้องหมูกี่เดือนบ่อันนั้นปากน้ำไผจอานนานมีบ่เห็ดยังเถอะกินได้นะคอยจะทิ้มในตัวแล้วทวงกินน่ะเห็ดเบื่อไปเอาแล้วบ่แริ่มเล่วไปกับลูกหน่อยเลยนารงนี้บ่งานชัดเลย

บางบนบางพื้นที่เพิ่นก็ว่าบุาคคลกินน,นะที่แบบจะบล็อกคำกับสายนี่เอามาเอามากินประจำอยู่พี่น้องให้เนาะคล้ายๆคือมีตีนคล้ายๆคือพื้นละงูนออี่แหละจแต่ดอกวันสีบุคคลกันปอนไหนรออีกรออีกพี่น้องอเยสายนี่ จะเอายู่บสองดอกนี่ยจะเอายี่บสองดอกว่าฮ่อ่ะเสร็จเร่งกินบ่อาดีดีเลยเสร็จหัวปีแล้วนี่ปอดทุกีน้องเว้ยเจอขคงดีอีกล้ว อ,อกแซ่บอีกแล้วพี่น้องบอึ้นี่นี่อุบอักรุดนี่กนเก่งเฮ็ดมันก็นเบน,นึงแล้วนี่ฮะมันใบอานี่ใบเอานะไปสมวงอดท้เห็นยอดอ,อ,อุบอกักรีบบอกจะพลาดแล้ว ันนี้แล้วของเสร็จหน,นึ่งใส่เก่ง h ế ดนี่ไอ้กำหนึ่งเอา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 ,เอาคุณเอา h ế ดเลยทั้งนั้นโอ้โธ่ฮะเจ้าเป็นอะไรเฮ็ดวงจิงฮะเอาอ้วกเจ้าเห็น,นหเ,เห,ห็น,หนอีกกข้ออีกเอาอีก เบืง้งาเบื้งดุโอ้อกินรอเจล,ลพัดเ็ดเล,ลพัดเนาะไปเัินอาโต้เอ,อามาไปกินหรอลอบไปรอบมาพละลงกันกับเสีอินเพื่นเฮ้ยกรทางเชียงเชื่อกันเรอพี่น้อง โอ้ยว no ันน like, ้ย no. nice no. ินบ่วเสียงเอิอนนั่นว่าข้ามรถสัตว์ลงใต้ยืนพี่น้องเอ้ยฮะโอ้ตุยนั่นมาเนาะวันนี้บ่าข้ามบ่เคยมากะเรื่อยนะพี่น้องมิแต่ไปทางใกล้แถวเฮือนพุ่นฉันมีคนละเขตเลยเป็นกัะบบนเถื่ออันบ่อนเฮือนเถื่อบว่าข้ามหาบ่อนหาปีการนี่นะว่าเกิร แต่ว่าปีนี้น่นะมาเชือเลข็ข้างเลขกอ่ะก็เลยเหยียบลงซ้ำชิมีพออยู่ในพี่น้องไงดินให้ใหม่เป็นไอชาวิะเกาเ่าได้วยตกอีกเริ่งเนี้นเป็นครับรอดให้โทรป่ะ bùa hình, một cái nào không? cái nào mới vứt ra thêm bắt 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 há lỗi cái nào này cái nào ừ. thôi, ui มจูงคดีเพชรไปหามอคนเดียวกันด้วยกันเลยนี่นี่นีดอกนี่ตันี้สีมันคือสีมันคือ่ายก็เป็นเดี่ตองเดี่ก็จงหนี่มาดักน

คิดดไข่ดิออจังบึอีกที่หนเนาะหาที่ตนอ้ทพี่น้องมเนาี่มาบานนี้โอ้ปปพี่น้อยพากันเดินทางกลับก่อนาเนีสรเด้ทานเพิ่ัรู้ย้พี่น้องอิจฉาบ้างยไปหนได้ไปหาเห็ดมื่อนี้มาอยู่บ่